คราวนี้กลับมาที่ทางพรรคประชาชนนะคะ พรรคประชาชนเปิดหน้าท้าชนอนุทินนายกคนใหม่นะคะขู่ว่าจะแฉเอกสารลับวันแถลงนโยบายหากว่ายังดื้อดึงไม่ทบทวนผครม.แล้วก็มีการตั้งบุคคลที่ปปช.ชี้มูลความผิดทุจริตประพฤติมิชอบเป็นรัฐมนตรีค่ะเรื่องนี้นายชุติพงศ์พิภพพินโยสสพรรคประชาชนแถลงกรณีโผรายชื่อครม.ที่มีพฤติการต้องสงสัยว่าทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ในอดีตคุณชุติพงศ์บอกว่าเหตุใดจึงมีการเสนอชื่อให้เป็นรัฐมนตรีในโผครม.ของนายอนุทินเหตุการณ์นี้มีการชี้มูลความผิดโดยปปช.เมื่อช่วงปี 65 และมีการลงเลขรับเรียบร้อยแล้วพร้อมรายงานไต่สวนเอกสารประกอบซึ่งภายหลังจากที่มีการไต่สวนชี้มูลความผิดเรียบร้อยแล้วได้มีการส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเรียบร้อยอย่างไรก็ตามเอกสารที่ตนนำมาวันนี้มันมีการระบุบอกว่าผู้ที่ถูกปปช.ชี้มูลนั้นมีพฤติการทุจริตเบิกจ่ายงบประมาณโครงการและมีการจ่ายเงินทั้งที่ยังไม่แล้วเสร็จมีความประพฤติทำให้เสื่อมเสียแก่ศักดิ์ศรีและตำแหน่งรวมถึงผลกระทบต่อประชาชนทั้งนี้คนตนเนี่ยขออนุญาตไม่เปิดเผยนะคะว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยเป็นใครแต่ยืนยันได้ว่าบุคคลนี้ ผู้นี้เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในโผรายชื่อครม.ที่นำขึ้นทูลเกล้าไปส่วนที่นายอนุทินระบุบอกว่ารายชื่อไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยตนจึงตั้งคำถามไปยังนายอนุทินในฐานะฝ่ายค้านว่าได้ตรวจสอบดีแล้วหรือไม่กับรายชื่อบุคคลที่ได้มีการเสนอชื่ออย่างชัดเจนเพราะว่ากรณีนี้มันมีการชี้มูลแล้วโดยปปช.เหตุใดจึงยังมีการแต่งตั้งบุคคลนี้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีในครม.ชุดนี้รวมถึงขอตั้งคำถามไปยังปปช.ว่าเมื่อมีการส่งเอกสารชี้มูลของปปช.ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเหตุใดจึงยังไม่มีการดำเนินคดีหรือมีการดำเนินการอยู่แล้วติดอยู่ที่ขั้นตอนใดในกระบวนการยุติธรรมและขอตั้งคำถามไปยังบุคคลนี้และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตนสามารถยืนยันได้ว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลมาจากกลุ่มโควต้าเหตุใดคนในจากกลุ่มโควต้านะคะและคนที่นำชื่อในโควต้าเสนอขึ้นไปจึงได้มีการเสนอชื่อบุคคลซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อครม.ชุดนี้ของนายกรัฐมนตรีอนุทิน นายชุติพงศ์เนี่ยยืนยันนะคะบอกว่าเอกสารที่นำมาโชว์เหล่านี้ถ้าหากว่านายอนุทินไม่มีการปรับปรุงหรือว่าตรวจสอบให้ชัดเจนหรือว่ายืนยันว่าจะตั้งครม.ชุดนี้ขึ้นมาให้ได้ตนจะเปิดเผยเอกสารชุดนี้แล้วก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ดีว่าเหตุใดจึงตั้งบุคคลที่ถูกปปช.ชี้มูลว่ามีพฤติกรรมทุจริตและมีมติเอกฉันท์ไปแล้วไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายชุติพงศ์บอกว่าบุคคลนี้นะคะเป็นผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าข้าราชการทางการเมืองและอยู่ในโควต้าของกลุ่มและเคยเป็นนักการเมืองแต่ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีโดนชี้มูลว่ามีพฤติกรรมทุจริตประพฤติมิชอบถ้านายอนุทินตั้งใจว่าภารกิจที่เข้ามาครั้งนี้เป็นไปตาม MOA ที่ได้ทำไว้กับพรรคประชาชนเพื่อเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทำประชามติและยุบสภาภายใต้กรอบที่กำหนดนั่นคือสิ่งที่จะต้องโฟกัสและไม่เห็นเหตุผลว่าจะต้องตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติเสื่อมเสียย้ำว่าอยู่ที่นายกแล้วนะคะว่าจะเลือกอย่างไรกับโผซึ่งได้ทราบข่าวว่านายกบอกว่าโผไม่มีปัญหาท่านเห็นเอกสารชุดนี้หรือยังแล้วตรวจสอบดีหรือยังนะคะไม่ปล่อยผ่านนะคะแล้วบอกว่า นี่เป็นเพียงหนึ่งเคสนะคะที่ส่งสัญญาณเตือนดังๆว่าเราติดตามจับตาการทำหน้าที่ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ทูลเกล้าขึ้นไปจนถึงการทูลเกล้าก็ยังเห็นชื่อนี้อยู่จึงฝากนายกด้วยค่ะ